การควบคุมและมุมมองเนี่ยทำออกมาได้ดี ควบคุมง่าย มุมมองสะดวก ศัตรูไม่ได้รุมเราเยอะ มันยากตรงที่เดินทางไปนี่แหละ รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาย้อนเวลารีวิว แฟมิคอมในความทรงจำ Alien Syndrome Action Sunsoft ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เกมที่อ้างอิงว่าเป็นเนื้อหาที่ต่อจากภาพยนตร์เอเลี่ยน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะ นายทหารสองคน ริกกี้และแมรี่ ต้องเข้าไปในสถานีอวกาศที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของพวกเอเลี่ยน การเล่นนะคะก็จะเป็นระบบเดินแปดทิศทางในมุมมองด้านบนค่ะ ที่ต้องสำรวจพื้นที่แล้วก็มองหาทางไปต่อค่ะ จนในส่วนสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้เจอบอสประจำพื้นที่ สามารถเล่นได้สองคนนะ ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยก็สามารถเลือกตัวละครระหว่างริกกี้หรือแมรี่ได้ค่ะ ความยากให้แปดเต็มสิบค่ะ การควบคุมและมุมมองเนี่ยทำออกมาได้ดี ควบคุมง่าย มุมมองสะดวก ศัตรูไม่ได้รุมเราเยอะ มันยากตรงที่เดินทางไปนี่แหละ ความสนุกเนี่ยก็ให้แปดเต็มสิบนะเพื่อน คือมันเป็นอีกเกมหนึ่งนะคะ ที่เล่นเอาสนุกและความเพลิดเพลินได้ แล้วก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมระดับหนึ่ง จนมีการพอร์ตไปยังเครื่องต่างๆด้วยค่ะ เอเลี่ยนนะคะ เป็นภาพยนตร์ไซไฟฮอ r ์เรอร์นะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และภาคต่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะ เป็นภาพยนตร์นะคะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง หลายคนเนี่ยก็ยังคงจำจ่าเอเลน ริปลีย์ที่แสดงโดยซิกอร์นีย์ วีเวอร์ได้นะคะ เป็นภาพยนตร์ไซไฟฮอ r ์เรอร์ที่มีอิทธิพลมากค่ะ ในการสร้างภาพยนตร์ประเภทเดียวกันนั่นเอง